สบายดีพี่น้องผู้ไทยครับมื้อนี้ค่อยเดินทางมาหลายจังหวัดพี่น้อง แต่ว่าค่อยมาตรวจอันนี้ครับหนึ่งขีดครับพี่น้องครับหนึ่งขีดบ่มีโควิดพี่น้องบ่มีมีแต่เกิบวิดวิดคอยนะพี่น้องเอ้ยพอดีคุณหมอเพิ่นแย่หูดังเฮอครับแย่หูดังเฮอแล้วก็อันตรวจเรียบร้อยนะครับตรวจเรียบร้อยกะเฮือนขีดหนึ่งเฮือนขีดหนึ่งนะครับเฮือนขีดหนึ่งพอเฮือนจะขีดครับ
หนึ่งขีดคือกันค่ะเนี่ยเนี่ยหนึ่ง
อ๋อหนึ่งขีดคือเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะอ๋อหนึ่งขีดครับ
หนึ่งขีดค่ะ ผ่านผ่าน
พอกะผ่านเนาะครับอ่าผ่านผ่านพี่น้อง
ผ่านค่ะ
นี่แหละผ่านขีดหนึ่งอันนี้เอามือนำได้อยู่ป่ะครับ เอามือนำไม่ได้เนาะบ่ครับเอาเอาคืนครับเอาคืนก็ได้ <laughs> นะครับ เป็นเป็นที่ระลึกเพื่อนเราครับนะครับ นี่ครับตรวจเรียบร้อยครับ พี่น้องครับ
เอาเมือบ้านมันจะแค่สองขีด
เอามือ <laughs> เอามือบ้านเอาไปโทษน้ำเป็ดน้ำไก่บ่เออนี่พี่น้องขึ้นตัวซีเนาะพี่น้องเนาะขึ้นตัวซีแปลว่าคอยกะผ่านกะมีติดเนาะมีเปลี่ยนนะครับ พี่น้องนี่ขึ้นตัวซีผลโตด แต่ว่าขั้นหูดังก็น้อยก็เศร้าละดีขึ้นละพี่น้องแง่หูดังนะครับเอ้านี่แหละก็คือการตรวจเขาว่าตรวจ ATK ครับตรวจ ATK เรียบร้อยนี่พี่น้องหนึ่งขีดครับหนึ่งขีด
หนึ่งขีดนะ
ครับหนึ่งขีดเรียบร้อยครับ
เอ้ามันขีดสองสองขีดบ่แม่นนะ
ครับ <laughs> หนึ่งขีดได้นี่ครับเอาครับพี่น้องปลอดภัยครับปลอดภัยไร้โควิดสิบเก้าโควิดสามสามสิบก็ว่ากันไปเนาะเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ นี่เครื่องตรวจโควิดหนึ่งเก้านะครับโควิดนี่พี่น้อง มันละย่างย่างได้ไม่หลายย่างได้เก้าเดียวเพราะว่าโควิดหนึ่งเก้า <laughs> หนึ่งเก้าเด้อเอาซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ